Hit record, grab the mic, tune in, let's ride. Ain't no basic movie talk, it's a story inside. From classics to action, let me be your guide. Welcome to the screen where the real vibes collide.
ดูเหมือนว่ารักเก่าของฟิโอน่ากลับมาแล้ว ใช่ละครับสตีฟนั่นเอง แต่ครั้งนี้เขากลับมาพร้อมภรรยา และคนที่กลับมาอีกคนก็คือย่าแกมมี่แกลเลเกอร์ เอาละครับ EP นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ลองมาชมกันเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมแอดมินเมย์อย่างเนและก็ช่องแมลงหนังอีกเช่นเคย ซึ่งคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับ Shameless ซีรีส์ครอบครัวสุดชิบหายวายป่วง ของตระกูลแกลเลเกอร์ แต่ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ใน EP นี้แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแอดมินเมย์อย่างเนตและทีมงานช่องแมลงหนังหน่อยแล้วกันนะครับ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปแบบนี้ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิก หรือไม่ก็กด Super Thanks กันได้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ใน Shameless season ที่ 2 EP ที่ 6 มีชื่อตอนว่า Can I Have a Mother ซึ่งจะเน้นเรื่องราวความเจ็บปวดในวัยเด็กของแฟรงค์ที่ส่งผลมาถึงปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นตอนที่อัดแน่นไปด้วยเรื่องราวที่ทำให้เราเข้าใจตัวละครแฟรงค์มากขึ้นยิ่งกว่าเดิม เพราะเราได้เห็นต้นตอความย่ำแย่ของเขา และแฟรงค์ก็ไม่ค่อยถูกใจสิ่งนี้สักเท่าไหร่ เรื่องวุ่นวายที่สุดในตอนเริ่มต้น ก็คือแกมมี่แกลเลเกอร์หรือแม่ของแฟรงค์ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากเรือนจำด้วยเหตุผลทางการแพทย์ และรู้ไหมครับว่าเธอติดคุกเนื่องจากคดีอะไร เธอเป็นแม่ค้าผลิตยาเสพติด แต่เผอิญมีเหตุผิดพลาดเพราะโรงงานยาไอซ์ของเธอเกิดระเบิดทำให้ความแตกจนถูกตำรวจจับ ซึ่งการกลับมาของย่าแกรมมี่ เธอสร้างความปั่นป่วนให้กับชีวิตที่ยุ่งเหยิงของแฟรงค์อยู่แล้ว รวมถึงเด็กๆให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ใน EP นี้เราได้เห็นด้านที่เปราะบางของแฟรงค์เพราะเขายังรู้สึกเจ็บปวดจากอดีตที่เคยถูกแม่ทารุณกรรมในวัยเด็ก แกรมมี่เป็นคนพูดจาโผงผางกล้าวร้าว และด้วยพฤติกรรมของเธอทำให้เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมแฟรงค์ถึงกลายเป็นคนแบบนี้ ในตอนท้ายเรื่องแกรมมี่เอ่ยปากบอกกับแฟรงค์ว่า คนอย่างแกน่ะมันขี้แพ้มาตั้งแต่เกิด ซึ่งคำพูดนี้แกรมมี่ไม่ได้สนใจชีวิตของแฟรงค์เลยสักนิด ซึ่งเป็นคำพูดเหมือนการตอกย้ำความเจ็บปวดในใจที่แฟรงค์พยายามหนีมันมาตลอดเวลา และอย่างที่เราพูดถึงเบื้องต้น การกลับมาของย่าแกมมี่ เธอไม่ได้คิดถึงพวกเด็กๆนะครับ แต่เธออยากจะมาตามหนี้กับหุ้นส่วนที่เคยผลิตยาด้วยกัน ซึ่งหุ้นส่วนคนนั้นก็คือดรโนอาฟิส อดีตหุ้นส่วนห้องแลบผลิตยาไอซ์ของเธอ โดยย่าแกมมี่ต้องการเงินจากดรโนอามากถึง 200,000 เหรียญ ซึ่งในตอนเริ่มต้นของซีรีส์ในวันที่ย่าแกรมมี่กลับมาเยี่ยมบ้านแกลเลเกอร์ วันนั้นมันเป็นวันที่เดบบี้ต้องคอยดูแลพวกเด็กๆ และดูเหมือนว่าพวกเด็กๆจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทำให้เดบบี้นั้นเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น ในระหว่างที่เดบบี้กำลังเจรจาขึ้นค่าการเลี้ยงดูเด็กจู่ๆก็มีรถพยาบาลมาจอดที่หน้าบ้าน และมีคนมาส่งย่าแกรมมี่ซึ่งย่าแกรมมี่ไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้วนะครับ ครั้งสุดท้ายก็เมื่อตอนเฟียวหน้าอายุ 11 ปี และแน่นอนเดบบี้ก็งงๆว่ายายแก่คนนี้คือใคร แต่ย่าแกรมมี่ก็บอกว่า ฉันเป็นแม่ของพ่อเธอ ซึ่งในตอนนั้นมาริกกับเอเทลก็อยู่ด้วย ซึ่งทั้งคู่ก็เอาลูกติดมาด้วย และช็อตแรกที่ทำให้แอดมินหัวเราะก็คือย่าแกรมมี่บอกให้มาริกไปเปลี่ยนชื่อเพราะชื่อนี้มันปลอม มันดูไม่เหมือนชื่อคนผิวดำแหมเหยียดสุดๆเลยนะครับ ในตอนนั้นย่าแกรมมี่ได้ถามหาแฟรงค์ในทันที แต่เดบบี้ก็บอกว่าแฟรงค์ไม่อยู่บ้าน และย่าแกรมมี่ก็ถามหาคาน เดบบี้จึงพาย่าแกรมมี่ขึ้นไปด้านบน เพื่อหาคาน ซึ่งในขณะนั้นคานกำลังยืนฉี่อยู่ และย่าแกรมมี่ก็บอกว่าให้คานไปเอาค้อนมา คานก็ไปหยิบมาให้ และย่าแกรมมี่ก็ให้คานทุบแผงประตูในห้องน้ำซึ่งหลังจากที่ทุบไปแล้ว มันก็มีเงินอยู่ในนั้นจำนวนหนึ่งใช่แล้วครับย่าแกรมมี่ซ่อนเอาไว้ ซึ่งย่าแกรมมี่ก็แจกเงินให้กับเดบบี้และคานเพื่อปิดปาก แถมยังยอมให้คานเอาปืนที่เธอซ่อนเอาไว้ เอาไปเล่น แต่ห้ามเหนี่ยวไกถ้าเกิดว่ายังไม่ยิงคนแหม่ช่างเป็นย่าที่สุดๆไปเลยนะครับเมื่อย่าแกรมมี่ออกไปจากบ้านแล้ว เดบบี้ก็ไปปลุกฟิโอนาและบอกกับฟิโอนาว่า ตอนนี้ย่าแกรมมี่กลับมาที่บ้าน เมื่อฟิโอนาได้ยินดังนั้น เธอก็ลุกขึ้นจากที่นอนในทันที ส่วนทางด้านย่าแกรมมี่ เธอก็ได้เจอกับลูกรักอย่างแฟรงค์และเควิน ซึ่งเควินก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เจอกับย่าแกรมมี่ เพราะเขาเองก็คิดว่าย่าแกรมมี่ตายในคุกไปแล้ว ซึ่งย่าแกรมมี่เองก็โชว์เก๋าเลยนะครับ เธอสั่งเหล้ามาดื่ม แถมยังบอกให้แฟรงค์นั้นเลี้ยงเหล้าเธอ ด้วยเหตุผลที่ย่าแกรมมี่ต้องการเจอแฟรงค์เพราะเธอต้องการให้แฟรงค์พาเธอไปทวงหนี้กับดรโนอา แต่ปัญหาก็คือทั้งคู่ไม่มีรถ พวกเขาจึงได้ทำการบังคับเช่าซื้อรถกับเควิน ใช่แล้วครับ เจ้านิสสันบิ๊กเอ็มสีแดงของเควิน ซึ่งตอนแรกเควินก็จะไม่ยอมให้ยืมไปนะครับ แต่ด้วยกำลังเงินของป้าแกรมมี่ทำให้เควินต้องยอม สองแม่ลูกขับรถไประหว่างทาง จนไปถึงคลินิกของดรโนอา ซึ่งครั้งแรกป้าแกรมมี่ทวงเงินไม่สำเร็จพอดรโนอานั้นบอกว่าเขาไม่มีเงินเหลือแล้ว แต่ป้าแกรมมี่ก็ขู่ดรโนอาว่า ถ้าเธอไม่ได้เงิน เธอจะทำการลักพาตัวภรรยาและลูกสาวของดรโนอา แต่ดูเหมือนว่าการขู่ครั้งนี้จะไม่สำเร็จ ทั้งคู่จึงไปที่สนามเบสบอล เพื่อเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของภรรยาและลูกของดรโนอา ในตอนนั้นย่าแกรมมี่ เธอก็บอกให้แฟรงค์กลับไปที่คลินิกเพื่อขู่ดรโนอาว่า ตอนนี้แม่ของเขามีแผนการบางอย่าง เกี่ยวกับการลักพาตัวลูกๆ และภรรยาของดรโนอาเพื่อเรียกค่าไถ่และตอนนี้ย่าแกรมมี่หรือว่าแม่ของแฟรงค์ก็อยู่กับลูกๆของดรโนอา ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ดรโนอานั้นกลัว เขาจึงยอมมอบเงินสดให้แฟรงค์จำนวน 70,000 เหรียญ ซึ่งมันน้อยกว่าจำนวนเงินที่ย่าแกรมมี่นั้นต้องการถึง 130,000 เหรียญ จากนั้นแฟรงก์ก็นำเงินบางส่วนมาให้กับย่าแกรมมี่ ซึ่งแน่นอนครับ มันทำให้ย่าแกรมมี่โมโหเป็นอย่างมาก เพราะการที่แฟรงค์รับเงินมา มันเท่ากับว่าแฟรงค์ลดหนี้ให้กับดรโนอา แถมแฟรงค์ยังฉลาดแกมโกง ด้วยการคืนเงินแม่ของตัวเองไปแค่ 50,000 และเก็บไว้ที่ตัวเอง 20,000 แต่จนแล้วจนรอดในระหว่างที่แฟรงค์กำลังขับรถกลับย่าแกรมมี่ก็ได้ใช้ไขควงแทงไปที่ขาของแฟรงค์ซึ่งนั่นมันก็ทำให้แฟรงค์ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแต่แฟรงค์ก็ยังไม่ยอมรับนะครับว่าเขาเอาเงินส่วนต่างไป 20,000 แต่สุดท้ายย่าแกรมมี่ก็มีวิธีการพูดจาทำให้แฟรงค์นั้นยอมคืนเงินเพราะเธอบอกว่าถ้าแฟรงค์ไม่ยอมคืนเงินเธอ เธอจะแทงไปที่ขาของแฟรงค์อีกด้วยไขควงแม่เป็นแม่ที่โหดมากๆเลยนะครับแต่เรื่องวุ่นๆของย่าแกรมมี่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะการกลับมาของย่าแกรมมี่ครั้งนี้เธอได้เจอกับลูกสะใภ้อย่างชีลาที่กำลังวุ่นวายกับการจัดงานแต่งให้กับแคเรนและโจดี้ซึ่งตอนแรกย่าแกรมมี่ก็พูดจากับลูกสะใภ้อย่างชีราแบบดีๆนะครับแต่ดูเหมือนว่าเธอจะอึดอัดกับพฤติกรรมที่แปลกๆของเชล่าเพราะตอนนี้เธอยังออกจากบ้านไม่ได้เลยจากเหตุการณ์สุดช็อกที่ล้อเครื่องบินตกตรงหน้าเธอซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันร้าวฉานในตอนที่เชล่าจัดงานแต่งให้กับโจดี้และแคเรนในตอนนั้นเชล่าเธอได้พูดคำอวยพรให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเยนโจดี้และแคเรนแต่จู่ๆป้าแกมมี่ก็สบถคำด่าออกมาจากนั้นทั้งคู่ก็ด่ากันยับแต่ป้าแกมมี่เธอพกปืนมาด้วยเธอจึงทำการยกปืนขึ้นมาและยิงใส่เชล่าปืนลั่นไปโดนโคมไฟด้านบนที่แขวนอยู่ตรงเพดานและจากเสียงปืนที่มันดังขึ้นพวกตำรวจก็มากันเต็มแต่โทนี่ที่เป็นเพื่อนบ้านเขาก็บอกกับเพื่อนๆตำรวจของเขาว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวความร้าวฉานระหว่างพ่อใหญ่แฟรงก์กับเชรามันก็เริ่มต้นมาจากจุดนั้นนะครับเพราะหลังจากที่แคเรนและโจดี้แต่งงานกันมันก็มีเอกสารสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเงินบำนาญและประกันชีวิตของเอ็ดดี้ที่เพิ่งเสียชีวิตไปส่งมาที่บ้านซึ่งเชราเป็นคนได้รับมันแต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยทำให้แฟรงค์ถูกใจสักเท่าไหร่เพราะว่าผลประโยชน์ทั้งหมดเอ็ดดี้ยกให้แคเรนแต่แฟรงค์เขาก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมกับเชราว่าแคเรนไม่มีวุฒิภาวะมากพอในการดูแลเงิน 70,000 เหรียญหรอกเธอเป็นแค่ผู้หญิงสามส่อนคนหนึ่งในตอนแรกเชล่าก็นิ่งนะครับแต่แฟรงก์ก็หยิบจดหมายในมือของเชล่าปาลงพื้นซึ่งโจดี้เขาก็หยิบขึ้นมาดูแล้วแฟรงก์ก็อารมณ์ขึ้นมาในทันทีเขาด่าโจดี้ว่าโจดี้คือพวกหัวขโมยที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตของแคเรนและเชราและตอนนี้โจดี้กำลังแย่งทุกอย่างไปจากเขาเขาลงทุนลงแรงไปมากกับเรื่องนี้เขาต้องสมควรได้รับเงินบำนาญและสมบัติทั้งหมดของเอ็ดดี้และเมื่อเชราได้ยินดังนั้นเธอก็ถึงกับอึ้งในคำพูดของแฟรงค์เชราจึงได้ทำการไล่แฟรงค์ออกไปจากบ้านใช่แล้วครับตอนนี้พ่อใหญ่แฟรงค์ของเราตกที่นั่งลำบากซะแล้วส่วนทางด้านนางเอกของเราอย่างฟิโอนาดูเหมือนว่าตอนนี้เธออยู่ในช่วงเวลาที่สับสนในชีวิตเพราะต้องเจอกับความวุ่นวายครั้งใหม่เมื่อสตีฟอดีตแฟนเก่าของเธอที่หายตัวไปนั้นกลับมาพร้อมกับข่าวที่น่าตกใจ ว่าเขานั้นแต่งงานแล้วกับผู้หญิงที่ชื่อว่าเอสเตฟาเนียซึ่งเธอเป็นลูกสาวของเจ้าพ่อค้ายาเสพติดชาวบราซิลและการแต่งงานครั้งนี้เป็นแค่เพียงเรื่องโกหกเพื่อให้สเตฟาเนียสามารถเข้ามาอยู่ในสหรัฐอเมริกาได้ในตอนนั้นฟิโอนาเธอพยายามเริ่มต้นใหม่กับอดัมทั้ง4คนจึงนัดเจอกันซึ่งมันก็เหมือนเป็นการออกเดทซ้อนนะครับแต่ในช่วงระหว่างนั้นฟิโอนากับสตีฟพวกเขาก็ได้พูดคุยกันซึ่งสตีฟก็บอกความจริงทั้งหมดว่าเรื่องราวการแต่งงานของเขาเป็นแค่หน้าฉากและตอนนี้เขากำลังพัวพันกับพ่อค้ายาเสพติดโดยที่มันมีเงื่อนไขว่าเขาต้องแต่งงานกับลูกสาวพ่อค้ายาเสพติดไม่งั้นเขาจะถูกตัดหูทิ้งในตอนนั้นฟิโอนารู้สึกโมโหเป็นอย่างมากเธอด่าสตีฟเป็นชุดแต่แล้วด้วยความดุดันที่มันเกิดขึ้นทำให้ถ่านไฟเก่ามันเกิดติดไฟขึ้นมาทำให้ฟิโอนากับสตีฟนัวเนียกันในห้องน้ำจนผมยุ่งเหยิงไปหมดและเมื่อทั้งคู่กลับมาที่โต๊ะอาหารมันก็ทำให้อดัมนั้นจับได้ว่าฟิโอนาแอบพูดคุยกับสตีฟซึ่งอดัมโมโหมากเลยนะครับตอนนั้นเขาได้พูดกับฟิโอนาว่าคุณจะมีอะไรกับใครตอนไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ตอนที่คุณมาออกเดทกับผมจากนั้นอดัมเขาก็เดินออกไปจากร้านอาหารในทันทีแต่เรื่องราวมันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะหลังจากที่ฟิโอน่ากลับมาที่บ้านเดบบี้ก็บอกความจริงกับเธอว่าความจริงแล้วสตีฟไม่ได้ชื่อสตีฟแต่เขามีชื่อว่าจิมมี่มีพ่อเป็นหมอและมีแม่เป็นคนขี้เมาและเขาก็ปกปิดตัวเองและโกหกแม่ของตัวเองว่าเขานั้นเรียนแพทย์อยู่และเมื่อฟิโอน่ารู้ความจริงทั้งหมดจากปากของเดบบี้เธอจึงทำการโทรไปหาสตีฟในทันทีและด่าสตีฟว่าไปลงนรกซะเพราะฟิโอน่าไม่พอใจกับการกระทำของสตีฟที่โกหกปิ้นป้อนเป็นอย่างมากในขณะเดียวกันฝั่งลิฟพระเอกของเรื่องอีกคนหนึ่งก็ยังเสียใจกับความสัมพันธ์ที่จมไม่ลงเขาพยายามที่จะหาทางแก้ไขสถานการณ์เรื่องคาเรนที่กำลังตั้งท้องอยู่ซึ่งหลังจากที่เหตุการณ์ป้าจินเจอร์ยิงปืนใส่เชราลิฟก็ได้พูดคุยกับแคเรนเป็นการส่วนตัวดูเหมือนว่าในตอนนั้นแคเรนยังรู้สึกรักในตัวของลิฟอยู่เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาลิฟพยายามใส่ใจดูแลความรู้สึกของแคเรนมาตลอดแต่ไม่รู้วันนี้ลิฟเป็นอะไรนะครับจู่ๆเขาก็บอกให้แคเรนไปทำแท้งและเมื่อแคเรนได้ยินดังนั้นเธอก็ลุกขึ้นและตบหน้าลิฟไปในทันทีซึ่งจุดนี้มันแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังอยู่ในจุดที่มันยุ่งเหยิงและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดส่วนที่บ้านของเควินและเวโรนิก้าที่นี่ก็วุ่นวายใช่ย่อยเช่นกันนะครับเพราะตอนนี้คลายได้เสียชีวิตในคุกและตอนนี้เหล่าพี่น้องที่เป็นเมียของคลายที่ล้วนแต่เป็นนักบวชหญิงก็มาที่บ้านและพยายามพูดขอร้องให้เอเทลกลับไปอยู่กับพวกเธอและใช้ชีวิตกันเหมือนเดิมในตอนนั้นเอเทลก็รู้สึกลังเลนะครับส่วนทางด้านเควินกับเวโรนิก้าทั้งคู่ก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เพราะถ้าหากว่าเอเทลกลับไปอยู่ที่นั่นเธออาจจะถูกทารุณกรรมหรือถูกบังคับทางจิตใจอีกในระหว่างที่เควินกับเวโรนิก้ากำลังพูดคุยกันอยู่เอเทลก็มาแอบฟังแล้วเธอก็ได้ยินว่าเควินกับเวโรนิก้าพูดถึงครอบครัวของเธอในด้านที่ไม่ดีเอเทลจึงได้บอกเควินกับเวโรนิก้าว่าพวกเธอเป็นคนดีและพวกเธอเหล่านั้นก็เป็นครอบครัวของฉัน และแล้วในคืนกลางดึก ในระหว่างที่เอเทลกำลังเก็บข้าวของอยู่ เควินก็มาที่ห้อง และทำการขอโทษเอเทล ซึ่งเอเทลก็ยกโทษให้ แต่คำพูดที่มันติดใจเควินก็คือเอเทลพูดว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างใช่แล้วครับ เควินเลยรู้ว่าเอเทลกำลังจะหนีออกไปจากที่นี่ และในเช้าวันรุ่งขึ้นเอเทลก็หายตัวไป ตอนแรกเควินกับเวโรนิก้าก็พยายามตามหาตัว แต่ก็ไม่เจอ แต่แล้วพวกเขาก็พบเบาะแสว่า คนที่พาเอเทลหนีไปก็คือมาริก เพราะลำพังแค่เอเทลคนเดียว เธอไม่สามารถหาเลี้ยงตัวเองและลูกได้ และมันก็มีจังหวะหนึ่งนะครับ ที่เควินออกไปตามหาเอเทลที่หลังบ้าน และเขาก็พบว่ามีคนขุดกัญชาที่เขาแอบฝังเอาไว้ขึ้นมาทำให้เควินรู้ในทันทีว่าเอเทลคงบอกเรื่องกัญชา ที่เควินฝังเอาไว้หลังบ้านกับมาริก ทั้งคู่จึงเอากัญชาไปขายให้กับคนผิวดำเพื่อนำเงินที่ขายได้หนีไปอยู่ด้วยกัน ใช่ครับ และความลับของเควินก็แตกเหมือนกันนะครับ เพราะเวโรนิก้าสั่งให้เควินเอากัญชาไปเผาให้หมด แต่เขาก็แอบเก็บกัญชาไว้ เนื้อเรื่องหลักก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังมีจุดเล็กๆน้อยๆที่แอดมินนั้นประทับใจนะครับ ในตอนที่แฟรงค์โดนแม่ของตัวเองกลับมาทำลายชีวิต และมาทวงทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่บ้าน ซึ่งแฟรงค์ก็แสดงอารมณ์ฉุนเฉียวออกมา เขาขว้างปาข้าวของภายในบ้าน แต่ย่าแกรมมี่ก็บอกว่า ดี ระบายมันออกมาซะบ้าง ซึ่งทำให้แฟรงค์ถึงกับคอตก และไปนั่งอยู่ที่หลังบ้าน ในตอนนั้นฟิโอนาเธอก็แอบฟังนะครับ เธอจึงรู้เรื่องราวทั้งหมด ฟิโอนาได้มาปลอบใจพ่อของตัวเอง โดยเธอได้บอกกับแฟรงค์ว่าไม่ต้องเสียใจไปหรอก พ่อแม่ของฉันก็เฮงซวยแบบนี้แหละ จากนั้นฟิโอนาก็ยื่นขวดเบียร์ให้กับแฟรงค์แหม่ช่างเป็นคำพูดที่เจ็บจี๊ดจริง ๆ แล้วมันก็ยังมีอีกฉากหนึ่งนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุย่าแกรมมี่ยิงปืนใส่เชราในคืนกลางดึกแฟรงค์ได้เข้ามาที่ห้องนอนในบ้านของตัวเอง ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นห้องนอนของย่าแกรมมี่ ซึ่งในตอนนั้นเธอนอนหลับอยู่นะครับ แฟรงค์เอาปืนขึ้นมา และเล็งไปที่แม่ของตัวเอง แต่แล้วเขาก็เปลี่ยนใจ วางปืนแม่ของเขาไว้ข้างที่นอน ซึ่งจะเห็นได้ว่าจิตใจของแฟรงค์อ่อนแอ และเขายังมีความลังเลอยู่ในใจ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดใน Shameless season ที่ 2 EP ที่ 6 ใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ และคุณผู้ชมคิดว่าถ้าหากคุณผู้ชมเป็นแฟรงค์คุณผู้ชมจะจัดการยังไงกับชีวิตของตัวเอง ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจากกันไปก่อน ก่อนจะจากกันไปแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแอดมินหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องแมลงหนัง และแอดมินเมยงเนตเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Record, grab the mic, tune in, let's ride. Ain't no basic movie talk, it's a story inside. From classics to action, let me be your guide. Welcome to the